ฟาอันจะเอาทองนะครับที่ได้มาจากกล่องสุ่มจากแม่พิมรี่พายนะฮะทุกคน สีแดง สีแดง ด้วย
ได้ทอง
ดูว่าสิ
อุ้ย
บาทนึงนะ
คน ไปร้านทองกันนี่เลยนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าทุกคน เส้นนี้เนี่ยมูลค่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะทุกคนแต่เท่าที่ฟาอันกับเพื่อนแบบได้ปรึกษาหารือกันเพื่อนแบบ ไปร้านทองบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอยู่ที่ประมาณแบบว่าสองสลึงมูลค่าก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นหกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนแต่เมื่อวานฟาอันไปไลฟ์ใน TikTok บางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ตีโปร่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งบาทที่ไม่ได้ตีโปร่งนะฮะทุกคนเราก็เลยแบบอ่ะเพื่อความชัวร์พาไปร้านเลยดีกว่า จะเอาไปขายหรือเปล่านั้น ไปดูกัน หน้าฉ่ำมาก ลุ้น มาถึงร้านทองแล้ว ไปเราเข้าไปกัน ครับผม พอดีว่าเอ่อจะเอาทองมาชั่งอะค่ะว่ากี่บาท ได้ได้ ฟาอันครับ
สองสลึงจ้า
สองสลึงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อตอนนี้มูลค่าของมันณปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าขาย
ถ้าเกิดซื้อก็หมื่นสี่พันกว่าหมื่นห้าอยู่ที่ไลน์ค่ะ
ถ้าขายอะครับ
ถ้าราคาขายก็ได้หมื่นสามพันกว่า
อ๋อ จะอยู่ที่หมื่นสามพันกว่าสรุปก็คือสองสลึงนั่นเองนะครับทุกคนมูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเนาะไม่เกินหมื่นหกเออก็คือเพื่อนเดาถูกนะเก่งเหมือนกันนะเออนะฮะทุกคนสรุปก็คือไม่ใช่หนึ่งบาทนะอืมนั่นแหละประมาณนั้นเลย
ใช่
ก็เออฟาอันก็จะยังไม่ขายต่อนะครับเพราะว่าจะเก็บไว้ก่อนนะค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อไป ส่วนฟาอันจะเอาไปทำอะไรเอาไปให้ใครยังไงเนี่ยรอติดตามนะฮะทุกคนสรุปก็คือสองสลึงนั่นเอง
โอนส่งต่อแอดมิน
ไอโฟนถ้าไอโฟนมันก็ต้องหนักสิ
ร้อนจะไหม ยิบยิบยิบ
สีแดง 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 สีแดง
ทองแดง
ถุงทอง
คริสต์มาสไงสีแดง
ทองจริงด้วย
ได้ทอง
ดูหน่อยเป็นอะไร
ทองอ่ะลุ้นนะ
สร้อยคอ
ยาวยาวยาว
ดูดูก่อนว่า
สร้อยข้อมือ
บาทนึงหรือว่า
อุ้ย
บาทนึงนะไม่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 ก็คือ
ฟาอันก็อยากจะมาบอกความรู้สึกในส่วนของทองก็แล้วกันเนาะว่าเฮ้ยสรุปมันคุ้มหรือเปล่าเนี่ย คือจริงๆ กล่องสุ่มที่ฟาอันสั่งไปมันเป็นกล่องสุ่มสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางเนาะคือเราไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำอะว่าแบบว่าเฮ้ยมันจะได้ทองด้านในหรือเปล่าแต่แบบ คือฟาอันมองว่าอะต่อให้เป็นแบบแหวนวงหนึ่งที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมอะไรอย่างเงี้ยฟาอันมองว่าก็คุ้มแล้วเพราะว่ามันคืออะไรที่เราไม่ได้แบบไม่ได้คิดมาก่อนว่าเฮ้ยมันจะต้องได้หรือมันจะต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทุกคนจริงๆฟาอันมองว่าอยู่ที่แบบของขวัญทางจิตใจที่เขาอยากจะให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแม่พิมพ์เขาก็บอกในไลฟ์ว่าเขาอยากให้เป็นแบบของขวัญเนาะตอบแทนที่แบบว่าเออไปอุดหนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นฟาอันก็มองว่าเออในส่วนของทองเนี่ยก็คือคุ้มนะฮะแล้วก็ตามที่บอกเลยว่าจะยังไม่ขายนะฮะทุกคนจะเอาไปทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอลุ้นนะ